ความสำคัญและที่มาของการฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและการรักษาสิ่งแวดล้อมนะคะ การพัฒนาและอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม นอกเหนือไปจากการให้ความสำคัญอย่างยิ่งกับเรื่องของดินและน้ำแล้ว และแนวคิดและทฤษฎีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในโครงการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะคะ ยังคำนึงถึงความสอดคล้องเกื้อกูลกัน ระหว่างการพัฒนาและการอนุรักษ์ทรัพยากรและสิ่งแวดล้อม อย่างเคร่งครัดมาโดยตลอดนะคะ ความเข้าใจถึงทรัพยากรและสภาวะตามธรรมชาติตลอดจนความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติของพระองค์นั้นนะคะทำให้เกิดแนวคิดทฤษฎีเกี่ยวกับการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาตินะคะ และสิ่งแวดล้อมได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทรัพยากรป่าไม้ และเรื่องของการอนุรักษ์สภาพแวดล้อมในด้านต่างๆ เพื่อป้องกันมิให้เกษตรกรนะคะ เข้ามาบุกรุกทำลายป่าไม้ เพื่อนำมาใช้ประโยชน์ จึงควรให้ดำเนินการปลูกป่า 3 อย่างนะคะ เพื่อประโยชน์ 4 อย่าง ก็จะมีป่าไม้สำหรับไม้ใช้สอยนะคะ แล้วก็ป่าไม้สำหรับเป็นไม้ผล และป่าสำหรับเป็นเชื้อเพลิง ป่าหรือสวนป่าเหล่านี้นอกจากเป็นการเกื้อกูลและอำนวยประโยชน์ 3 อย่างนั้นแล้ว ป่าไม้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นชนิดใดก็อำนวยประโยชน์ในการอนุรักษ์ดินและน้ำนะคะ และความชุ่มชื้นเอาไว้ อันเป็นการอำนวยประโยชน์อย่างที่ 4 ซึ่งจะเป็นผลพลอยได้ปลูกป่าโดยไม่ต้องปลูก ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งที่สะท้อนให้เห็นความเข้าพระทัยอย่างลึกซึ้งวิถีแห่งธรรมชาตินะคะ ป่าไม้ก็จะเจริญเติบโตขึ้นเองตามธรรมชาติ ขอเพียงอย่าเข้าไปรบกวนและทำร้ายโดยรู้เท่าไม่ถึงการ หากปล่อยไว้ตามสภาพธรรมชาตินะคะ ชั่วระยะเวลาหนึ่งป่าไม้ก็จะเจริญเติบโตขึ้นสมบูรณ์เอง การระดมปลูกป่าด้วยความไม่เข้าใจ เช่น ปอกเปลือกหน้าดินซึ่งมีคุณค่ามากออกไป และปลูกพันธุ์ไม้ซึ่งไม่เหมาะสมกับสภาพท้องถิ่นและระบบนิเวศบริเวณนั้นค่ะ
วัตถุประสงค์ 1 เพื่อศึกษาที่มาของนโยบายการฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม 2 เพื่อศึกษาวิธีดำเนินงานของนโยบายการฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม 3 เพื่อศึกษาผลกระทบนโยบายการฟื้นทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่มีผลต่อการเมืองไทย ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ 1. การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมโดยทางตรง ซึ่งปฏิบัติได้ในระดับบุคคล องค์กร และระดับประเทศ คือ การใช้อย่างประหยัด คือการใช้เท่าที่มีความจำเป็นเพื่อให้มีทรัพยากรไว้ใช้ได้นานและเกิดประโยชน์อย่างคุ้มค่ามากที่สุด 2. การบำบัดและการฟื้นฟู เป็นวิธีการที่จะช่วยลดความเสื่อมโทรมของทรัพยากรด้วยการบำบัดก่อน เช่น การบำบัดน้ำเสียจากบ้านเรือน หรือโรงงานอุตสาหกรรม ก่อนที่จะปล่อย ลงสู่แหล่งน้ำสาธารณะ ส่วนการฟื้นฟูเป็นการรื้อฟื้นธรรมชาติให้กลับสู่สภาพเดิม เช่น การปลูกป่าชายเลน เพื่อฟื้นฟูความสมดุลของป่าชายเลนให้กลับมาอุดมสมบูรณ์ 3. การใช้สิ่งอื่นทดแทน เป็นวิธีการที่จะช่วยให้มีการใช้ทรัพยากรธรรมชาติน้อยลง และไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม เช่น การใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติก การใช้ใบตองแทนโฟม การใช้พลังงานแสงแดดแทนแร่เชื้อเพลิง การใช้ปุ๋ยชีวภาพแทนปุ๋ยเคมี 4. การเฝ้าระวังดูและป้องกัน เป็นวิธีการที่จะไม่ให้ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมถูกทำลาย เช่น การเฝ้าระวังการทิ้งขยะลงคลอง การจัดทำแนวป้องกันไฟป่า การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมโดยทางอ้อมสามารถทำได้หลายวิธีดังนี้ การพัฒนาคุณภาพประชาชน โดยสนับสนุนการศึกษาด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่ถูกต้อง ซึ่งสามารถทำได้ทุกระดับอายุทั้งในระบบโรงเรียนและสถาบันการศึกษาต่างๆ และนอกระบบโรงเรียนผ่านสื่อสารมวลชนต่างๆ เพื่อให้ประชาชนเกิดความตระหนักถึงความสำคัญและความจำเป็นในการอนุรักษ์ เกิดความรัก ความหวงแหน และให้ความร่วมมืออย่างจริงจัง การใช้มาตรการทางสังคมและกฎหมาย การจัดตั้งกลุ่ม ชุมชน ชมรม สมาคม เพื่อการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมต่างๆ ตลอดจนการให้ความร่วมมือทั้งทางด้านพลังกาย พลังใจ พลังความคิด ด้วยจิตสำนึกในความมีคุณค่าของสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรที่มีต่อตัวเรา เช่น กลุ่มชมรมอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมของนักเรียน นักศึกษา ในโรงเรียนและสถาบันการศึกษาต่างๆ มูลนิธิคุ้มครองสัตว์ป่าและพันธุ์พืชแห่งประเทศไทย
ผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ความหมายและความสำคัญของผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมหมายถึงการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับธรรมชาติ จากการกระทำของมนุษย์ไม่ว่าจะเป็นการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างไม่ยั่งยืน การปล่อยสารพิษ หรือการเปลี่ยนแปลงภูมิทัศน์ผ่านการก่อสร้างและอุตสาหกรรม ความสำคัญของการศึกษาผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมนั้นยิ่งใหญ่มาก เนื่องจากมันช่วยให้เราตระหนักถึงผลเสียที่เกิดขึ้นต่อระบบนิเวศ และสามารถวางแผนในการป้องกันหรือบรรเทาผลกระทบเหล่านั้นได้อย่างมีประสิทธิภาพ อีกทั้งยังช่วยเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจในการใช้ทรัพยากรอย่างยั่งยืน และการดูแลสิ่งแวดล้อมไม่เพียงพอ แต่ยังช่วยรักษาความหลากหลายทางชีวภาพ แต่ยังส่งผลโดยตรงต่อคุณภาพชีวิตของมนุษย์ เช่น การลดการเกิดภัยพิบัติทางธรรมชาติ การรักษาคุณภาพน้ำและอากาศ รวมถึงการส่งเสริมสุขภาพที่ดี การมีความรู้ และตระหนักถึงผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม เป็นสิ่งจำเป็นที่ทุกคนควรให้ความสำคัญ เพื่อสร้างสังคมที่ยั่งยืนและปลอดภัยสำหรับคนรุ่นต่อไป ประเภทที่ผลกระทบพบทั่วไป ประเภทที่ผลกระทบพบทั่วไป สามารถแบ่งออกเป็นหลายประเภทตามลักษณะของการกระทำและผลที่เกิดขึ้น 1. ประเภทที่พบได้บ่อยคือผลกระทบทางสิ่งแวดล้อม เช่น การปล่อยก๊าซเรือนกระจกที่ทำให้เกิดภาวะโลกร้อน และการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ จากนี้ยังมีผลกระทบทางสังคม ซึ่งรวมถึงการย้ายถิ่นฐานของชุมชน หรือการสูญเสียวิถีชีวิตดั้งเดิมเนื่องจากโครงการพัฒนาขนาดใหญ่ ผลกระทบทางเศรษฐกิจเกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงในการผลิตหรือการใช้ทรัพยากรที่มีผลรายได้และการจ้างงานของประชาชนในพื้นที่ ผลกระทบทางสุขภาพที่เกิดจากมลพิษทางอากาศและน้ำ ส่งผลต่อสุขภาพของประชาชน เช่น โรคระบบทางเดินหายใจและโรคผิวหนังค่ะ
สาเหตุของผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ สาเหตุของผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ในส่วนของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ มีหลายปัจจัยที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว หนึ่งในสาเหตุหลักคือ การปล่อยก๊าซเรือนกระจกจากกิจกรรมของมนุษย์ เช่น การเผาไหม้เชื้อเพลิงฟอสซิลในการผลิตไฟฟ้าและยานพาหนะ การตัดไม้ทำลายป่า มลพิษทางอากาศ สาเหตุของผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ในส่วนของมลพิษทางอากาศ มีหลากหลายปัจจัยที่เกี่ยวข้องหนึ่งในสาเหตุหลักคือการเผาไหม้เชื้อเพลิงฟอสซิลในกระบวนการผลิตพลังงานและยานพาหนะ ซึ่งปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และสารมลพิษอื่นๆ เช่น ซัลเฟอร์ไดออกไซด์และไนโตรเจนออกไซด์อุตสาหกรรมหนัก มลพิษทางน้ำ สาเหตุของผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมในส่วนของมลพิษทางน้ำ มีหลายประการที่เกี่ยวข้องกัน หนึ่งในสาเหตุหลักคือการปล่อยน้ำเสียจากอุตสาหกรรม ซึ่งมักมีสารเคมีและโลหะหนักที่เป็นอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตในน้ำ การเกษตรที่ใช้ปุ๋ยและยาฆ่าแมลง ทำให้เกิดการชะล้างสารเคมีลงสู่แม่น้ำและทะเลสาบ ทำให้เกิดการปนเปื้อนและการเจริญเติบโตของสาหร่ายที่เป็นอันตราย ผลกระทบต่อระบบนิเวศ ผลกระทบต่อความหลากหลายทางชีวภาพ มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อความสมดุลของระบบนิเวศและความยั่งยืนของสิ่งแวดล้อม การทำลายที่อยู่อาศัยของสัตว์และพืชจากการตัดไม้ทำลายป่าและการขยายพื้นที่เกษตรกรรม ทำให้มีสัตว์สูญพันธุ์ เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมที่มีผลกระทบต่อการกระจายของพืชและสัตว์ รวมถึงทำให้เกิดภัยพิบัติธรรมชาติต่างๆ ที่ทำลายที่อยู่ของสัตว์ป่า การปนเปื้อนจากมลพิษทางอากาศ น้ำ และดิน ส่งผลให้สิ่งมีชีวิตในระบบนิเวศต้องเผชิญกับสารพิษที่เป็นอันตราย ผลกระทบต่อสัตว์ป่าและพืช มีความรุนแรงและกว้างขวางต่อความสมดุลของระบบนิเวศ การทำลายที่อยู่อาศัยจากการตัดไม้ทำลายป่า หรือการขยายพื้นที่เกษตรกรรม ทำให้สัตว์ป่าต้องสูญเสียบ้านและอาหาร ทำให้บางชนิดต้องเผชิญกับความเสี่ยงจากการสูญพันธุ์ การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศส่งผลให้สภาพแวดล้อมเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ทำให้พืชพรรณและสัตว์ป่าไม่สามารถปรับตัวทันต่อการเปลี่ยนแปลงนี้ การปนเปื้อนจากมลพิษทางอากาศและน้ำทำให้พืชและสัตว์ได้รับสารพิษที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพและการเจริญเติบโต
การอนุรักษ์และฟื้นฟู แนวทางการอนุรักษ์แหล่งหญ้าทะเล การเติบโตอย่างรวดเร็วของการพัฒนาบริเวณพื้นที่ชายฝั่งทะเลของประเทศไทย ส่งผลให้มีกิจกรรมการใช้ประโยชน์ในด้านต่างๆ บริเวณแหล่งหญ้าทะเลเพิ่มมากขึ้น ก่อให้เกิดผลกระทบต่อคุณค่าทางธรรมชาติและความอุดมสมบูรณ์ของระบบนิเวศของแหล่งหญ้าทะเล จึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีวิธีการหรือมาตรการในการใช้ทรัพยากรหญ้าทะเลอย่างเหมาะสมและมีเหตุผลเพียงพอ การอนุรักษ์เป็นเรื่องที่สำคัญที่ต้องให้ความเข้าใจ ต้องเป็นเรื่องของการรู้จักใช้อย่างถูกวิธี ไม่เกิดการทำลายและไม่หวงจนไม่ได้ใช้ประโยชน์ กลไกสำคัญที่จะทำให้การอนุรักษ์ประสบผลสำเร็จนั้น อยู่ที่ชาวบ้านในท้องถิ่น จะต้องรวมตัวกันเพื่อช่วยกันดูแลรักษาแนวหญ้าทะเลในเขตของตนเองไว้ใช้ประโยชน์ตลอดไปค่ะ
สรุป ในด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม อีกประการหนึ่งก็คือทฤษฎีการแก้ไขปัญหาความแห้งแล้งและการขาดแคลนน้ำเพื่อเกษตรกรรม โดยการดำเนินการตามแนวทฤษฎีใหม่ อันเป็นการใช้ประโยชน์จากพื้นที่ซึ่งมีอยู่อย่างจำกัด ก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด ขณะเดียวกันมีน้ำไว้ใช้ตลอดปี เป็นการอำนวยประโยชน์ต่อทางด้านเศรษฐกิจ สังคม และการพัฒนาคุณภาพสิ่งแวดล้อมโดยทั่วไป ด้วยทฤษฎีใหม่อันเกิดจากพระปรีชาสามารถและพระอัจฉริยภาพของพระองค์นั้นมีหลักการสำคัญง่ายๆ ไม่ซับซ้อน อย่างไรก็ตามการพัฒนา เศรษฐกิจอย่างรวดเร็วในช่วงหลายทศวรรษที่ผ่านมามักเกิดจากการใช้ทรัพยากรเหล่านี้อย่างไม่ยั่งยืน ลำดับความสำคัญทางเศรษฐกิจมักมีความสำคัญมากกว่าการอนุรักษ์ในหลาย ๆ กรณี ประเทศไทยเผชิญกับความเสื่อมโทรมของสิ่งแวดล้อมในหลายภูมิภาค รวมถึงการสูญเสียความหลากหลายทางชีวภาพ และประชากรสัตว์ป่าที่ลดลง การตัดไม้ทำลายป่าเป็นทะเลทราย การขาดแคลน การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ และมลพิษทางอากาศและทางน้ำ คุณค่าด้านสิ่งแวดล้อม เพื่อให้บรรลุการพัฒนาที่ยั่งยืน สิ่งสำคัญคือการทำความเข้าใจกับความสมดุลระหว่างการเติบโตทางเศรษฐกิจและคุณค่าด้านสิ่งแวดล้อม มีเครื่องมือมากมายที่ใช้ในประเทศไทยเพื่อประเมินค่าในการให้บริการระบบนิเวศ และมีการตัดสินใจอย่างรอบคอบเกี่ยวกับนัยยะของผลประโยชน์ผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม เช่น การวิเคราะห์ต้นทุนและผลประโยชน์ที่ได้รับ และเครื่องมือประเมินมูลค่าระบบนิเวศ ในประเทศไทยมีการคาดการณ์ว่ามีการใช้นโยบายการเติบโตสีเขียว การริเริ่มการเจริญเติบโตของคาร์บอนต่ำ เข้าใจการสร้างความสมดุลเหล่านี้อาจมีมูลค่ามากถึง 2.06 พันล้านเหรียญสหรัฐต่อเศรษฐกิจของประเทศไทย ในแง่ของศักยภาพในการเพิ่มมูลค่าปัจจุบันของบริการระบบนิเวศที่จัดหามาจากป่าไม้ พื้นที่ชุ่มน้ำ ป่าชายเลน และแนวปะการัง ซึ่งแสดงถึงการเติบโตทางเศรษฐกิจเพิ่มขึ้นเมื่อเทียบกับสถานการณ์ตามปกติ ประโยชน์ที่ได้รับมากที่สุดจากนโยบายเหล่านี้เกี่ยวกับการปรับปรุงคุณภาพน้ำ บริการด้านการควบคุมการไหล